โย่สวัสดีครับ พบกับผมนาซาวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Scorched Earth นะครับผม โดย map มันผมขอให้นิยามว่ามันคือ Battlefield ที่บ้านนะครับผม เป็นให้ความรู้สึกว่าเหมือนเล่น Battlefield แต่แค่ขาดพวกยานพาหนะอะไรเงี้ย โดย map ตัวเนี้ยจะเป็น map เวอร์ชัน2 ไม่แน่ใจว่าเป็น map เวอร์ชันแรกหรือเวอร์ชัน2นะ เพราะปกติผมเล่นอีกอันนึงที่เป็นสีแดง ซึ่งอันนั้นอ่ะจะเล่นได้แค่ เท่าที่จำได้นะ รัสเซียกับเยอรมันนะผม แต่ map เนี้ย เวอร์ชันเนี้ยจะเล่นได้ทั้ง 3 ชาติเลยครับผมมีอังกฤษ อันนี้พูดถึงฝ่ายสัมพันธมิตรก่อนเนาะก็จะมีอังกฤษอเมริกาแล้วก็โซเวียตนะผม ส่วนฝ่ายอัสสะก็จะมีเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเอง โดยแถม map ใน map เนี้ย มันยังมีด่านพวกด่านมหาสมุทรสมรภูมิแปซิฟิกด้วย ซึ่งมันโดนใจผมมากเพราะว่าผมเป็นสายที่ชอบในประวัติศาสตร์ของสมรภูมิแปซิฟิก งั้นไปเริ่มกันเลย แต่ได้เป็นฝ่ายไหนเนาะ ในตอนนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ มีจำนวนคนเยอะกว่าแล้วผม เพราะงั้นผมคงต้องไปฝ่ายอัสสะแล้วกัน อันนี้คือ map อีโวจิมะนะผม น่าสนใจมาก อันนี้มีสุ่มอะไรด้วย ข้ามไป โดย loadout วันนี้ผมจะเล่นเป็น Medic ละกันครับผม ความเจ๋งของ map นี้กับ เวอร์ชันนี้กับอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเงิน มันให้เยอะมาก ให้เยอะแบบงงๆเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นเล่นค้างไว้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน loadout กัน มอยซันเหรอ ขอเปลี่ยนเป็นรีเอนฟิลเหรอ ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน จากคาเป็น อาริสกะนะผม ไหนๆเราก็เป็นญี่ปุ่นแล้ว ก็ต้องเป็นญี่ปุ่นให้มันสมบทบาทหน่อย โดยจะเล่นเป็น Medic นะครับผม เอ้ย เดี๋ยว map ญี่ปุ่น แต่พี่แต่งกายเยอรมันนี่นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะมีสามารถแต่งตัวได้นะผม เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นทหารญี่ปุ่นกัน เป็นผู้กององอาจดีไหมเนี่ย นี่ให้ความเป็น Medic หน่อย ครับประมาณนี้ เริ่ม ยังไม่ทันเริ่มเลย ชนะละ <laughs> มา หลังจากเราเล่นเป็น แต่งตัวมาแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับผมใน สาย Medic นะครับผม ก่อนเลยเราต้องสร้างของเพื่อมากัน อันนี้มันสามารถสร้างของได้ด้วยนะ ผมชอบตรงนี้แหละ ซึ่งถ้าเราสร้างของใช่ไหม มันจะเห็นมุมขวาไหม มันจะทำให้เรา มีอ๋อ อันนี้คือช่วง ก่อนปะทะ อุ้ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างครับ เพื่ออัพคะแนนเร็วๆ จะได้แบบ ไปแมดิกเราต้อง อุ๊ย คนนี้เลือดน้อย เติมเลือดให้เขาก่อน เติมเลือดให้เขาก่อน เดี๋ยวเรารีบลงไปเลย ให้สมเป็น เอสมอนดอท เฮ้ย โอ้ย ตกใจ คานต่ำไว้ครับผม เหมือนที่รอดอเรียนมา โถต่ำเข้าไว้ เดี๋ยวเตรียมตัวชุบเลย จะไปถึงเพื่อนไหมเนี่ย ไม่นะ เพื่อน เพื่อนด้องไปแล้วผม งั้นเดี๋ยวเต็มเรื่องคนนี้ก่อน หมายเลข3ที่เป็นสีเขียวๆนี่จะเป็นเพื่อนเรานะครับผม โอ้โห โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห ข้ามไปฝั่งนั้นไม่ได้อะ มันยิงกดออกมายับเลยครับผม อุ้ย เพื่อนเรา ขึ้นไปไม่ทันอะ โทษทีนะเพื่อน ผมว่าต้องสร้างแนววะ ต้องสร้างแนวครับผม แนวกัน ไม่งั้น อุ้ย มีตัว โอ้โห ไม่ทัน เอสมอนดอท ไม่ฆ่าคน แต่แมปนี้ต้องทำครับ <laughs> ฮะ สูตรใดนี่ อย่าบอกว่าจะอ้อมเพื่อไป โดน ฮิวให้ตัวเองก่อน เฮ้ย เพื่อนล่วงครับ เพื่อนทำใจดีๆไว้ กำลังไปช่วย อึด อึด แข็งใจไว้ ไหนวะ ไหนวะ มาแล้วเพื่อน โอ้โห เกือบไม่ทัน ฮิวให้เพื่อนครับผม จะพยายามรักษาชีวิตเพื่อนให้ได้มาก คือถ้าเราช่วยเพื่อนเราก็ยังจะได้แต้มเหมือนเดิมนะผม อุ๊ยตกใจ เวียน ทำไม medic ถือ Panzer Four วะ เวียนละ ทำแนวกันตัวเองไว้นะครับผม บังเกอร์ซ้ายดีกว่า บังเกอร์ซ้ายนี่ โอเคครับ เมื่อกี้เพื่อนเหมือนเพื่อนจะดันไปเลยนะ โอเค เราต้องไปกันต่อละ เพื่อนดัน E ละ เฮ้ย เอ้ย อย่าขวางทางนี้ เติมเลือดให้เพื่อนก่อน ยิงให้เพื่อน ยิงให้เพื่อน โอ้โห มันมีคนไปตายข้างบนน่ะ ขึ้นไปยังไงวะ โอ๊ย โดนอะไรเนี่ย thank you thank you เพื่อนหมออีกคนหนึ่งครับผม เพื่อนเลือดน้อยครับผมเติมเลือดเพื่อนก่อน เพื่อนอย่าเพิ่งไป ต้องให้เพื่อนดันไปอุ้ย เติมก่อน เติมเอา Panzer Check Panzer ฟาวไว้จำชื่อไม่ได้ ไม่ เพื่อนดองไปต่อหน้าเลยครับผมตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ยเสนารักษ์เหมือนกัน แต่ต้องช่วยชีวิตเขาไปครับ สร้างไว้ทำไมก็ไม่รู้ มาให้เติมเลือด หยุด หยุด เพื่อน เพื่อนหยุด เพื่อนมึงเนี่ย เย่ชนะไปครับผม มา ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เพราะว่า ตัวเองยังไม่รู้ต้องทำหน้าที่ แต่เดี๋ยวผมขอไปแก้โหลดเอา medic นิดนึง เป็น medic อะไรว่าถือ บาซูก้า ผมเกิดความคิดหนึ่ง อยากเล่น shotgun ปะ อ้าว อะไรอีก โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละดี โอ้โหแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว ไม่ทราบ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ What? Set up private โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับ Roblox เต็มแบบ Circle Earth นะครับผมก็ จู่ๆแมปมันก็ อะไรไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปหาสาเหตุที่ก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ คลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะผม เรามีไลฟ์สดในทุกวันอังคาร พฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับผมที่ช่อง TikTok NASA Toy Talk เหมือนกันก็ไปพูดคุยกันได้ในไลฟ์สดนั้นนะผมก็จะเป็นไลฟ์สดส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกี่ยวกับพวกประกอบโมเดลเครื่องบินซะส่วนใหญ่พวกประกอบโมเดลนั่นแหละก็ไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าอย่างกับพี่บูม <laughs>